คือจริงๆแล้วไม่รู้หรอกนะว่ามีที่นอนประเภทนี้อยู่ในท้องตลาดเดิมนอนที่นอนยางพาราอย่างดีก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้วแต่นี้พอติดเตียงมาสัก6 เดือนเนี่ย ก็ทางด้านสีข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันเริ่มแดงแล้วเขียวแล้วก็แปลว่าบริเวณเนี้ยมันไม่มีออกซิเจนมาเลี้ยงแล้วมันเตรียมตัวที่จะเป็นแผลเต็มที่แล้ว แล้วพอที่นอนมาเนี่ยผมก็เลยรีบเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยพอในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจากที่เขียวๆเนี่ยเขากลับเป็นชมพูเลย ก็คือว่ามันคือเห็นผลทันทีภายในวันนั้นเลยภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำการกระจายน้ำหนักของโพลีเอทิลีนโฟมเนี่ยกระจายน้ำหนักดีกว่าเยอะ พอกดลงไปเนี่ยมันไม่มีแรงต้านเลยตัวผ้าปูก็สำคัญมากผ้าปูที่มันกันน้ำได้สำคัญมากมันสามารถ save ในเรื่องแผลกดทับไปได้อีกระดับหนึ่งเพราะว่า เดิมน่ะก่อนที่จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนน่ะเขาใช้ที่นอนที่เป็นผ้าใบอยู่อ่ะมันก็แม่ก็จะตึงๆเขาจะรู้สึกว่ามันตึงๆมันตึงๆอยู่แต่พอเปลี่ยนเป็นผ้าปูที่นอนของ ALLWELL แล้วอ่ะมันแบบมันนุ่มกระจายน้ำหนักไปคือมันทำงานไปพร้อมกับตัวแผ่นที่นอนเองได้เลย ALLWELL เนี่ยเป็นบริษัทสุดท้ายที่ผมส่งคำถามไปแต่เป็นบริษัทเดียวที่ตอบกลับมาน้องก็ติดต่อกลับมาภายในเวลาแป๊บเดียวเองแล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนแต่ผมยังสรุปได้เลยว่าโอเคละผมตัดสินใจไม่ผิดละเพราะว่าผมไม่มีเวลาไปดูที่โชว์รูม ไม่มีเวลาเดินทางต้องคอยเฝ้าดูแลแม่ต้องทำความสะอาดอยู่เกือบจะตลอดเวลาก็อย่างที่บอกนะครับแม้แต่ตัวผมเองอ่ะ ทางน้องถามมาผมยังตอบได้ทันทีว่าผมดีใจที่ได้ซื้อ